สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาย้อนชมโมเมนต์ออร่าความปังของพี่ซู ในงานอีเวนต์ล่าสุดกับเกมดังอย่าง PUBG เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา โดย BLACKPINK ได้ไปร่วมงานโปรโมทเกมดัง PUBG Battlegrounds ซึ่ง BLACKPINK ทำหน้าที่เป็น Endorsement Model ให้กับเกม การร่วมงานในครั้งนี้จากไลฟ์แฟนๆจะเห็นอีเวนต์ในเกม และองค์ประกอบเป็นธีม BLACKPINK ที่สามารถพบได้ตลอดทั้งเกม และแน่นอนว่าอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนพูดถึง ก็คงหนีไม่พ้นความสวยปังของจีซู ที่เฉิดฉายออร่าความปัง พุ่งสเกมเมอร์ที่ cast เกมด้วยเสียทรง เก็บอาการไม่อยู่เลยทีเดียว จนกลายเป็นโมเมนต์ความน่ารักที่หลายๆคนนำมาพูดถึงในช่วงขนาดนั้น ล่าสุดคุณ DDDD หรือเกมเมอร์ที่นั่งข้างๆพี่ซูก็ได้ออกมาพูดความจริงถึงช่วงเวลาโมเมนต์ตอนนั้นให้แฟนๆได้รู้ว่าตัวจริงของจีซูเป็นอย่างไร DDDD กล่าวว่า ด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับ ถ้าให้ผมพูดตรงๆ ตัวจริงเธอสวยกว่ามากๆ กล้องสตูดิโอแสดงภาพออกมาได้ไม่ดีนัก เพราะมันทำให้หน้าดูกว้างเกินจริง พวกเขาสวยมากทุกคน และมันถูกถ่ายทอดสดออกมาได้ไม่หมด แบล็กพิ้งก์ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่หุ่นของพวกเธอมันแบบบ้าไปแล้วครับ และนี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ความประทับใจของคุณ DDDD ที่นำมาเล่าตอกย้ำความสวยปังของพี่ซูอีกครั้ง ให้แฟนๆรู้กัน พร้อมภาพในงาน ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชมอีกครั้ง ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ